ปวดหัวเข่านิ้วล็อก หมดเลยนิ้วบวมหมดเลย
ค่ะ
มันค่อยๆที่ว่าหัวเข่ามันไม่ดัง หนึ่งไม่ดังแล้วก็ยุบยุบเลยล่ะยุบเห็นเลยล่ะ
ค่ะ เข่าเนี่ยที่เคยลั่นนะคะ เวลาเคลื่อนไหวตัวเองก๊อบแก๊บเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ดังละนะคะโอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่ดัง มื อก็ยุบแล้วนิ้วไม่ล็อก
ค่ะ เมื่อก่อนนิ้วล็อกมันเป็นลักษณะยังไงคะคุณป้า
ดีมาก นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่นี่แล้วก็เนี่ยมันงอ
ค่ะเอาแล้วแกะปลาทำปลานี่ทำยังไงอะคะ ถ้ามันล็อกแบบนั้นเนี่ย
พอนี่เรามันก็ค่อยๆดึงออกมา
ค่ะ
พอค่อยๆนี่เราก็แกะพอเนี่ยมันจะกันอยู่เงี้ยพอนี้เราก็ค่อยแกะออกมา
ค่ะ ค่ะ คุณป้าคะในราคาที่คุณป้าซื้อดีบูนไปกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมหนูถามหน่อย
คุ้มค่าคุ้มค่า
ค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ เจนนี่ดีบูนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ มาสัมภาษณ์คุณป้าบุญเยี่ยมนะคะ ในอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วก็นิ้วล็อกเนาะ หลังจากทานดีบูนของเรานะคะ คุณป้ามีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณป้าก่อนที่จะมาทานดีบูนเนี่ย คุณป้าเนี่ยมีอาการยังไงอยู่คะ
ปวดหัวเข่านิ้วล็อก หมดเลยนิ้วบวมหมดเลย
ค่ะ ค่ะ นิ้วบวมหมดเลย
หัวเข่าบวม
ค่ะ เป็นมานานไหมคะอาการนี้
เป็นปีละ
อ๋อเป็นปี
เป็นปี
ที่ผ่านมารักษายังไงอยู่คะ
กินยาหมอ
ค่ะ ก็เป็นปกติเนาะ
หมอกระดูกใช่
ค่ะ ก็คือรักษาตามอาการนั่นเองนะคะแต่ว่า1ปีผ่านไปอาการปวดยังเป็นยังไงบ้าง
ใช่ มันไม่ มันคือมันไม่ยอมยุบพอนี่มันจะบวมขึ้นมาอีก
ค่ะ ก็บวม ค่ะเพราะว่า
ใช่ แล้วนิ้วก็ล็อกอยู่นั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยต้องทำงานตลอด นี่คืองานของคุณป้านะคะ ก็คือเป็นเจ้าของร้านเกี่ยวกับขายปลาทูนะคะ คุณป้าก็ต้องนั่งแล้วก็แกะปลาทูนะคะ อย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
มันก็เลยทำให้อาการปวดของคุณป้าเนี่ยมันเทาลงช้าเนาะ ทีนี้มารู้จักดีบูนได้ยังไงอะคะ
ใช่ ฟังวิทยุ
ทางยูทูบอ่ะ
ทาง YouTube
ค่ะ ทาง YouTube นะคะ ทีนี้ก็มาเจอเจนนี่นะคะ แล้วก็สั่งซื้อมาทานกันนะคะ หลังทานดีบูนเนี่ยอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันค่อยๆที่ว่าหัวเข่ามันไม่ดัง หนึ่งไม่ดังแล้วก็ยุบยุบเลยล่ะยุบเห็นเลยล่ะ
ค่ะ เข่าเนี่ยที่เคยลั่นนะคะ เวลาเคลื่อนไหวตัวเองก๊อบแก๊บเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ดังละนะคะโอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่ดัง มือก็ยุบแล้วนิ้วไม่ล็อก
ค่ะ เมื่อก่อนนิ้วล็อกมันเป็นลักษณะยังไงคะคุณป้า
ดีมาก นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่นี่แล้วก็เนี่ยมันงอ
ค่ะเอาแล้วแกะปลาทำปลานี่ทำยังไงอะคะ ถ้ามันล็อกแบบนั้นเนี่ย
พอนี่เรามันก็ค่อยๆดึงออกมา
ค่ะ
พอค่อยๆนี่เราก็แกะพอเนี่ยมันจะกันอยู่เงี้ยพอนี้เราก็ค่อยแกะออกมา
ค่ะ ค่ะ ก็หลังทานดีบูนกี่กล่องคะ ถึงเริ่มนิ้วล็อกอาการคลายขึ้นขนาดนี้
กี่กล่องหกกล่องมะหกกล่องเนาะที่ว่าช่วงเป็นหนัก
6 กล่องก็แค่1เดือนเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้า
หกกล่องใช่
ดีขึ้นทั้ง2อาการเลย ก็คืออาการนิ้วล็อกที่เคยล็อกอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือคลายมาเป็นปกติแล้ว
ใช่ใช่ แล้วก็เดินไม่ก๊อบแก๊บเดินได้เดินง่ายสะดวกกว่าเดิมเยอะ
ค่ะนอกจาก2
ค่ะเบา
อาการนี้เนี่ย คุณป้าปวดตรงไหนอีกบ้างคะ
ปวดกระหลัง
ก่อนทานอะ
ใช่ปวดกระหลังเนี่ยตรงเนี้ย
ปวดหลังด้วยนะคะก็คือมีอาการปวดหลังด้วย
ปวดหลัง ใช่
อาการหลัง
ค่ะ
มีเสียงก๊อบแก๊บด้วยไหมคะ
ใช่เป็นตอนนี้หายตอนนี้ไม่เป็น
เพราะว่าเราต้องก้มตลอดเนาะ
ใช่
ค่ะ อุ๊ย ดีขึ้นทุกอาการเลยนะคะ ยินดีกับคุณป้าด้วยนะคะ
เพราะเรา ยกต้องยกของหนักด้วยไงมันก็เลย
ค่ะ
ดังตอนนี้หายแล้วหายไม่ดังแล้วกำลังไม่ดัง
ยก ค่ะ ยกของหนักเนี่ยก็คือยกปลานี้เหรอคะ
ดีมาก ยกป่าจะยก
วันละกี่กิโลคะคุณป้า
ก็10-20 โลอ่ะ
โอ้
ต้องยก
ทั้งนิ้วก็ล็อกขาก็ปวดหลังก็ปวดต้องยก10
ใช่
20โลก็ถือว่าหนักนะคะ
จะ ใช่
ค่ะทีเนี้ยวันนี้
มันช่วยกันไงต้องช่วยกันเพราะทำสองคน
ค่ะ หลังจากที่ทานดีบูนแล้วเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของคุณป้าดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีมากค่อยพอนี่ตื่นมาค่อยชั่วหน่อย
นอนก็หลับ
หลับ สบายตอนเนี้ย
ก่อนนอนแล้วปวด
ค่ะก่อนทานเนี่ยอาการทรมานยังไงอยากให้คุณป้าเล่านิดนึง
นอนนะต้องนุ่นแล้วนุ่นอีกไม่รู้จะนุ่นตรงไหนแล้วอะมันยอมทรมาน
ค่ะ ตรงเข่าเนี่ยก็เอาหมอน
ไม่รู้วางไหน
ต้อง
มาหนุนเหรอคะ
ใช้นุ่นจับขาต้องค่อยๆยืดยืดยืดแล้วก็ค่อยๆพลิกพลิกแล้วก็ต้องยกมันต้องทำอย่างนี้แทบทุกคืนแต่ตอนนี้สบายแล้ว
ค่ะ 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 โอ้สบายแล้วนะคะขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะอาการที่ดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยทานดีบูนไปแค่1เดือนเองนะคะแต่ว่าคุณป้าต้องทานต่อเนื่อง3เดือนเนาะวันนี้ก็สั่งเพิ่มอีก6กล่องนะคะเจนนี่มาส่งเองที่สมุทรสงครามเลยทีเดียวนะคะทีนี้คุณป้าทานยังไงเดี๋ยวให้คุณป้าทานโชว์เลยค่ะอ่ะคุณป้าทานให้หนูดูนะคะ <laughs> เพิ่งหมดใช่ไหมคะ
ดีมากเลยล่ะวันเมื่อวานไม่มีเบิ่งหมดแล้วได้โทรไปแกะไม่เป็นละ
ค่ะ อันนี้หนูแกะให้
มี
มีมีดไหมคะคือตัวดีบูนเนี่ยจะแน่นหนาสาหัสมาก
เจาะเนี่ย ใช่ใช่ใช่เจาะไอ้เจาะตรงคาบที่มันเปิดกล่องไง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ หนูช่วยแกะมันจะแกะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาซีลมาดีนะคะก็แกะออกมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางนะ
ได้ได้ ใช่
เนี่ยนะคะสินค้าแกะออกมาก็จะมี กี่ซองคะคุณป้า
ซองเดียว
มี 5
ไม่ใช่ต้องมีห้า
มีหกซองห้า
ซอง
ซองหนึ่งกล่อง
ซอง
มี5 ซองแบบ
มีห้าซอง
ห้าซอง
นี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณป้าก็กินวันละซองนะคะเนี่ยค่ะ
จ้ะ
คุณป้าทุกวันที่คุณป้ากินเนี่ยกินยังไงกินโชว์ให้กับพี่น้องชาวไทยให้ได้ทราบกันนะคะว่ากินแล้วดีขนาดเนี้ยกินง่ายแบบไหน
ดีดีกินง่าย นี่นะหนึ่งซอง
ค่ะกับน้ำนะคะ
หนึ่งแก้ว
ใช้น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ
น้ำธรรมดานี่แหละ
ไม่น้ำเย็นน้ำธรรมดา
นี่ เทให้คุ้มในการกิน
อย่ายกขึ้นมาโชว์หน่อย เนี่ยค่ะเทให้หมดนะคะเทให้หมด
เทหมดต้อง
ให้หมด
ค่ะ
ให้หมด
แล้วก็คนนิดนึงละลายง่ายไหมคะเนี่ย
ง่าย
ง่ายนะคะสีก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมขมิ้น
ใช่เหมื อนอะไรน้ำสับปะรด เหมือนน้ำสับปะรด
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
คล้ายๆน้ำสับปะรด
แต่ว่าอ่อนๆเนาะ
อร่อย อ่อนๆใช่
มีกลิ่นไหมคะ
ไม่มีกลิ่น
มีความคาวไหม
ไม่มีอะไรเลยไม่
โอ้โหกินง่ายใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่นี่นะจะกินแล้วนะคะ
ค่ะ โชว์เลยค่ะคุณป้าคะเนี่ยนะคะดีบูน1ซองเล็กๆแบบนี้วันละแค่1ครั้งแค่นั้นเองนะคะเจ็บปวดมา1ปีวันนี้นะคะหายปวดแล้วนะคะอาการบวมก็ลดลงนะคะนิ้วก็เลิกล็อกแล้วนะคะคุณป้ากินสบายๆแล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้ปกติแบบนี้เลย
เดี๋ยวนะประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้สบายเลยล่ะ
คุณป้าคะในราคาที่คุณป้าซื้อดีบูนไปกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมหนูถามหน่อย
คุ้มค่าคุ้มค่า
ค่ะ
ใช่
ทำให้เราทำงานได้เนาะ
มันทำงานได้ดีฝ่า
มันต้องทรมานร่างกายไง
ใช่มันไม่ต้องทรมาน
แล้วก็
ค่ะ
กินเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้สึกโอ้เบา
เบาเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดหลังเหมือนคุณป้านะคะ
เบาเลยประมาณครึ่งชั่วโมง
ทานดีบูนเห็นผลแน่นอนนะคะ คนที่ใช้เองมายืนยันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็สอบถามเจนนี่ได้ที่โทรเข้ามาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เจนนี่และคุณป้าต้องไปแล้วนะคะ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ